สวัสดีครับพบกับผมยงเตยฟัดริมคลองเรสซิ่งคลิปนี้มา ทำคอกไก่ใหม่นะครับ เป็นคอกอนุบาลไก่ใหม่นะครับ เมื่อวานนี่ผม เอาสุ่มมาขัง แม่ไก่ไว้นะครับแล้วทีนี้ลูกไก่หลงแม่นะครับ ก็โดนจิกตายไปหนึ่งตัว ก็เลยทำแยกใหม่นะครับก็จะหาตะข่ายมาปิดบนอีกทีหนึ่ง แม่นี้ใกล้ใกล้เบาะแล้วนะครับได้ลูก ประมาณหนึ่งตัวแล้วนะครับ อันนี้เป็นเป็นแม่สาวไก่ใหม่นะครับไม่เคยคลอดลูกมาก่อน นี่นะครับได้หนึ่งตัวแล้ว แม่นี้นะครับที่ลูกตายนะครับ ผมก็เลย แยกไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็พวกลูกไก่สองเดือนก็ปล่อยอย่างนี้เลยนะครับปล่อย คอกใหญ่ไปเลย ได้มาทำรังตรงนี้เพิ่มนะครับ แล้วก็จับแม่ไก่มา มาหมอบนะครับปกติ รังนี้จะสองตัวนะครับผมก็เลยจับแยกออกเลยแบ่งไข่กันให้เท่าๆกันนะครับ เพราะว่ารังนี้ไข่ซ้อนกัน แม่นู้นก็ กำลังจะไข่นะครับ คิวต่อไปน่าจะเป็น น่าจะเป็นแม่นี้นะครับที่จะฟัก แม่ต่อไป แล้วก็แม่นี้ แม่นี้นะครับ แล้วก็แม่ขาว ชุดนี้จะขึ้นรังพร้อมกันนะครับ บางทีก็จะคั่นกลางอีกทีหนึ่ง ให้ลูกแข็งแรงแล้วก็เราก็จะเก็บลูกเจี๊ยบไว้นะครับขุนลูกเจี๊ยบ แม่ไก่แล้วก็ปล่อยให้กินตามธรรมชาตินะครับ บรรยากาศด้านนอกนะครับ ก็จะแล้งนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นพ่อพันธุ์ต่อไปนะครับผมว่าสีตัวนี้สวยดี เมื่อเช้านี่ยังคุ้นอยู่ เดี๋ยวผมจะปล่อยพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ เป็นเขียว หางดำนะครับตัวนี้ ถ้าอยู่ในที่ร่มนี่ จะเป็นสีดำนะครับแต่ถ้าออกแดดนี่จะเป็นสีเขียวเลย เดี๋ยวผมไล่ออกแดดให้ดูนะครับ ปกตินี่จะคุ้นนะครับผมปล่อยให้เป็นพื้นที่กว้างไปเลย จับง่ายนะครับ ชุดนี้ก็พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ มีอยู่ประมาณสิบห้าตัวนะครับไซส์นี้ เสียดายครับไก่แม่นี้นี่ขาหักนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมา ใครมีวิธีรักษาก็แนะนำด้วยนะครับสีโคตรสวยเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากติดตามช่อง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่งด้วยนะครับ